เวลก็คือ
อืม
ความสัมพันธ์ที่พวกเขาเป็นแบบมิตรภาพรักกันความเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะอยู่จักรวาลไหนหรืออยู่แบบโลกมนุษย์ หรือเขาจะอยู่ที่ดาวไหนก็แล้วแต่คือพวกเขาก็จะรักกัน แล้วก็อย่างเช่นแบบ อย่างพิกเล็ตนะพิกเล็ตส่วนตัวชอบ
อ่าฮะ
ความสัมพันธ์ของซอค่ะ
อืม
คือชอบที่แบบว่าพวกเขาไม่ว่าจะอยู่ที่ดาวไหนอะไรเงี้ยคือมีทั้งวาลคิรีใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีคอร์กแล้วก็มีไมตี้ทอด้วยคือแบบว่าไม่ว่าจะเป็นคนมนุษย์หรือจะเป็นแบบว่าดาวไหนคือเขารักกัน
อืม ครับ เออเออ อ่าฮะ
ใช่ก็แบบเป็นแก๊งกวนๆสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยพี่เล็กชอบมากค่ะ
แก๊งกวนๆ นี่เหมือนแก๊งของเราเลย
ใช
นะ
่
สองคนนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
เจมีไนน์กับโฟร์ทครับเล่าให้ฟังหน่อยชอบอะไรในหนังของมาเวลครับ
ผมเป็นคนที่ติดตาม MCU อยู่แล้วครับยิ่งตอนนี้เฟส5แล้วเป็นเรื่องแรกของเฟส5เลยก็ตื่นเต้น
ติดตามอยู่แล้วเนาะ อ่าฮะ
เพราะว่าผมรอดูเรื่อง Ant-Man and the Wasp ตั้งแต่ ภาคแรกมาแล้ว
ใช่
ใช่ผมดูแล้วผมได้ยินว่าแคงเนี่ย
อ๋อเหรอ
น่ากลัว
เออ
คล้ายๆธานอสเลยแต่เป็นธานอสแบบธานอสอยู่เสร็จ
เออ เอออันนั้นอยู่เฟสสี่
ตอนนี้เฟส5
นี่เฟสห้าก็โหดขึ้นอีก
ครับ
โหดขึ้นอีกเลยโฟร์ทล่ะครับ
ครับผมก็เห็นด้วยกับพี่พิกเลตครับชอบความเป็นแก๊งเป็นเพื่อนซี้ของซูเปอร์ฮีโร่กับเหล่าเพื่อนๆของเขา
อืม อืม
ทำให้นึกถึงอีกเรื่องหนึ่งครับคือ
อ่าฮะ
Guardian of Galaxy ด้วย
เออ
ใช่พวกเขาจะกลับมาในกลางปีนี้ครับใช่
ใช่
Volume 3 ครับ
โอเคก็รอติดตามเลยเพราะว่าเรื่องนี้ Ant-Man คือ15กุมภาแต่ Guardian of the Galaxy กลางกลางปีก็ได้ดูแล้วเหมือนกัน
ใช่ผมรอติดตามมากเลย
เออมุกว่าไงครับมุก
เขาเหมือนกันค่ะชอบความสัมพันธ์ของตัวละครเหมือนกันแต่ว่าความสัมพันธ์ของแก๊งเราเนี่ยไม่รู้ว่าจะเหมือนเดิมไหมค่ะเพราะว่ามันมีบางคู่บางคนที่เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะได้ไปดูกันสี่คนหรือเปล่าอะค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็มันไม่รู้ว่าต้องคุยมันต้องจะได้ไปด้วยกันสี่คนหรือเปล่า
มัน
ไปด้วยกันสี่คน
ไม่ไป ไม่ไป
เออจะไปกันสองคนไหมไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ว่าเอาเดี๋ยวไถไอจีจะเอ้าเช็คอินอยู่โรงหนังแล้วสองคนอย่างเงี้ย
ใช่อ่ะไปด้วยกันหรือเปล่าคะ
แฟนคลับ
เออ
<laughs> แหมมีแซวมีหยอด <laughs> อ่ะถามคำถามแบบขำๆเลยนะว่าถ้าเราได้ไปอยู่ในจักรวาลมาเวลเนี่ยเราคิดว่าอยากจะไปแบบซี้กับใครสนิทกับใคร
ค่ะเอาของมุกก่อนไหม
ใครตอบก่อนดีอ่ะมุกก่อนได้ครับ
แคสซี่แรงค่ะก็
แคสซี่แรง
ค่ะเพราะว่าเราเห็นตั้งแต่เด็กๆตัวน้อยๆเนาะจนตอนนี้แบบโตขึ้นมาแล้วแล้วก็มีที่ได้เห็นที่ใส่สูทแบบเท่มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะไปผจญภัยกับเขา
เออ อ่า ครับ ครับ จริงจริงก็คืออ๋อคืออยากตะลุยควอนตัมเลย
อยากไปลองตะลุยกับเขา
อยากลองดูว่าเป็นยังไงเนาะเนาะเนาะนี่ก็คือลูกของแอนท์แมนนั่นเองนะครับผมก็เห็นมาตั้งแต่เด็กครับโฟร์ทล่ะ
ผมชอบพี่หว่องครับน้าหว่อง
พี่วอ
พี่วอง
ใช
อ๋อใน่เพื่อนของด็อกเตอร์สเตรนจ์
ใช่ครับเขาเป็นคนที่ฮาๆหน่อยผมชอบแล้วเขาจะเป็นคนที่โผล่มาทุกเรื่องครับ
เออ เออ
คือผมแบบถ้าได้เป็นเพื่อนกับเขาผมก็จะได้โผล่มาทุกเรื่องเลย
<laughs> อ๋อเหรอแบบว่า
อ๋อคืออยากออกทีวี
<laughs>
อยากออกทีวีแล้ว
เรามีพลังอะไร
อยากมีพลังจอมเวทของพลังเวท
เออจอมเวทกันเลยทีเดียวเทเทเทอ่ะพี่หว่องเป็นคำตอบที่ดีเจมีไนน์ล่ะ
ครับผมอยากเป็นเพื่อนกับโทนี่สตาร์คไอรอนแมน
โอ
เพื่อผมจะได้เออขอเงินหน่อย
้
ขอยืมเงิน
อะไร
<laughs> แต่นึกว่าอะไร
เอา
ขาดแคลนช่วงนี้ร้อนเงินร้อน
ร้อนเหรอช่วงนี้ร้อน <laughs> ช่วงนี้ร้อนร้อนเงิน
อากาศร้อน
<laughs> อากาศร้อนเออ
ใช่ใช่อยากลองใส่สูทไอรอนแมนบ้างใช่
คือเขาเท่ตลอดกาลอยู่แล้วอะ
เขาเท่ตลอดกาล
พี่โทนี่เนี่ย
เขาเป็นตำนาน
ใช่
อยากเป็นบ้าง
เป็นตำนานไปแล้ว
อืมใช่
จริงๆนะโอเคพี่เอ็ดนะครับ
ของพิกเล็ตก็ชอบอยากอยู่แก๊ง Guardian of the Galaxy ค่ะเพราะว่า
เออ
โดยเฉพาะปีเตอร์ควิลค่ะพี่เลยรู้สึกว่าเขาฟังเพลงตอนนี้มันแบบยุค Y2K แล้วอะไรเงี้ย
<laughs>
แบบว่าตอนนี้แนวนี้มันกำลังมาใช่ไหมแล้วพี่คิดว่าแก๊งเนี้ยเขาปั่นดีคิดว่าแก๊งเราน่าจะไปเป็นเพื่อนกับแก๊งเขาได้
เออ เออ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 
ปั่นเหมือนกันใช่แก๊งเราก็ปั่นเหมือนกัน
แก๊งเรา Y2K เหมือนกันเนอะอ้าวงั้นเชิญชวนกันหน่อยครับ
ค่ะใช่ค่ะ
Ant-Man and the Wasp นะฮะทั้ง4คนเลยเชิญเลยครับ
ครับก็ฝากติดตามนะครับ Ant-Man and the Wasp ครับ Quantumania 15 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์ครับฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
นี่
รีบไปดูด้วยนะครับเดี๋ยวว่ามีใครไป spoil spoil ไม่ได้
หมดสนุกเลย
spoil โอ้
อ่ะเราต้องรีบดูไงก่อนจะโดน
ต้องรีบดูก่อน
spoil
ใช่
ใช่ครับ
พี่เอ็ดขอฝากอีก 2 เรื่องที่จะเข้าภายในปีนี้นะคะ ก็จะมี Guardian of the Galaxy Volume 3 นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่อง The Marvels นะคะ เรียกว่าบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีแห่งการกลับมาของภาคต่อเลย ยังไงก็ห้ามพลาดเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณแก๊งเพื่อนทั้ง4คนนะ
อ่าแล้ว ค่ะ
จะรอดูนะว่าจะไปดูกัน4คนหรือว่าจะ ใช่ไหมมุกเนาะ
ยังมี Secret ด้วย
ใช่ห้ามลืมค่ะห้าม
ใช่ Secret Invasion
ค่ะแล้วก็มีโลกี2ด้วยนะคะ
ลืมเลย
ถูกต้อง
ยังไงก็ฝากดูกันด้วยค่ะทาง Disney Plus Hotstar ค่ะ
รักมากช่วยกันขายของให้ครบเลยนะฮะใช่แล้วเอาให้ครบเลย5เรื่องปีนี้ฟังแน่นอนจาก
ใช่ ใช่
Marvel Studio ครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ
เจมีไนน์ โฟร์ท มุกครับและพิ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
กเลตครับขอเสียงปรบมือกันทั้ง4คนด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับไปกันต่อมีหลายคนมากๆนะอย่าลืมครับ
ค่ะ
Hashtag